เขาธนูทองสูงเสียดฟ้า กินปลาบึงนาลม ชื่นชมน้ำตกห้วยทราย กราบไหว้หลวงพ่อเรือง ยินดีต้อนรับสู่ตำบลบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกครับ ขอพาทุกท่านไปรู้จักความเป็นมาและของดีตำบลบ้านดงกันครับ ตำบลบ้านดงมีสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายสถานที่ ประกอบด้วย ยอดเขาธนูทอง เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก ต่อมา บึงนาลม เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างด้านในสามอ่าง มีบัวขาวและบัวแดง ปลาน้ำจืด ในช่วงฤดูร้อนมีซุ้มให้เล่นน้ำ สถานที่ต่อไปคือ น้ำตกห้วยทราย เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากเทือกเขาธนูทอง และผ่านบึงนาลม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และเงียบสงบ สุดท้ายจะไม่กล่าวถึงไม่ได้ในเรื่องของดี ของดัง ของขลังเรืองชื่อจากวัดบ้านดง จากข้อมูลที่เคยบอกเล่ากันไว้ของคนผู้สูงอายุในหมู่บ้านที่อยู่รอบวัดบ้านดง และข้อมูลทะเบียนวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนา หลวงพ่อเรืองท่านได้พาลูกหลาน โดยสันนิษฐานว่าชุมชนบ้านดงได้ตั้งบ้านเรือนและสร้างวัดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สาม ถึงรัชกาลที่ สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีการสร้างโบสถ์มหาอุด มีประตูทางเข้าทางเดียว พระพุทธรูปปูนปั้น พระประธานในโบสถ์ และภาพเขียนสีเกี่ยวกับพระสุวรรณสามชาดก ในทศชาติของพระพุทธเจ้า เล่ากันว่า สมัยนั้นการหาปูนมาสร้างโบสถ์ได้ ต้องชวนญาติโยมขี่ล้อขี่เกวียน ไปสกัดเผาเอาปูน ที่ภูเขาแถบอำเภอทองแสนขัน ที่มีพื้นที่เขตแดนติดต่อกับทางบ้านดง ซึ่งต้องใช้เวลาความวิริยะอุตสาหะ และความศรัทธาอย่างมากกว่าจะสร้างโบสถ์ได้สักหลัง ปัจจุบันโบสถ์ที่ท่านสร้างยังอยู่ตั้งอยู่ใกล้กับซุ้มประตูทางเข้าวัด หลวงพ่อเรืองในหมู่ประชาชนที่ทำวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เพื่อที่จะมาคุ้มครองชีวิตจากภัยต่างๆ ท่านทำตะกรุดแจกให้มีหลายขนาดหลายแบบ โดยเฉพาะที่เลื่องลือและมั่นใจในพุทธคุณ ความศักดิ์สิทธิ์คือ ตะกรุดราวนมของหลวงพ่อเรืองเขียนจานด้วย ยันพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ คืออสิสติ